สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง taladnatvintage นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิทยุ JVC รุ่น PC A5W นะครับ ต่อกับลำโพง Sony นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ต่อลำโพงนอกนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูเลยนะครับ
ความหวัง จะทำให้ฝันถึงฟัง หากรู้อย่างนั้น ฉันจะยอม
Rock tonight, rock, rock, rock till broad day. Gonna rock, gonna rock around the clock.
สั้นๆที่ความหมายมัน
ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเอกชนก็
อาการตลอดและตอนนี้สิ่งที่เราไม่มีความรู้คือเราไม่มีความรู้เรื่อง
ทางน่าจะเร่งกว่า
I'd stop the world if it gave us time.
รักเธอ รู้
น้ำมันมะกอกหรือ olive oil เป็นน้ำมันธรรมชาติที่สกัดจากผลของต้นมะกอก ผู้คนนิยมนำน้ำมันมะกอกมาใช้ประกอบอาหาร หรือส่วนหนึ่ง
เป็นความคืบหน้าของเรื่องของ การที่ จะมีเรื่องของ
เย็น
ถึง3 ทุ่มค่ะถึง3 ทุ่มนะคะ ร้านต่างๆก็เตรียมที่จะแพ็คให้คุณโทรไปสั่งหรือว่าคุณจะสั่งอะไร
60,000เองต่อปี ซึ่งแสดงว่ามาเฉลี่ยดูวิทยากร10 คน สมมติแค่10 คนพอมาทุกวันนี้ประมาณ 15 16นะครับ
คนละพัน
ประเทศไทยนะคะ สร้างเสริมภูมิคุ้มกัน และก็ช่วยป้องกันเชื้อโรค และดูแลมวลกระดูกของเราให้ดี ให้หนาแน่นในคุณฟังสำคัญจริงๆ การเลือกรับประทานสิ่งดีๆ อาหาร
เราเองแล้วก็ ทุกท่านเพื่อไม่ให้เราเนี่ย เป็นวิทยากรมากจนเกินไปแล้วก็กินตัว ไปด้วยนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็โอเค ก็ประมาณนี้
ใจฉัน
10:45 Non-stop music on weekend. 10เพลงฮิต
45 นาทีที่ Flex 104.5
มาพร้อมๆกับเรื่องของการเปิดรับวัคซีนนะครับวัคซีนมาแล้วตู้แช่ที่คุณภาพวัคซีนก็มีความสำคัญ ประมาณ 400% ตั้งแต่ต้นปีนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณการ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ อันนี้ก็คือวิทยุ JVC นะครับ ก็ ฟังกันไปแล้วนะครับ วันนี้ taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ